ครับกลับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 22 เนาะวันที่ 22 เราก็มาดูแนวทางลาวพัฒนากันต่อนะครับ ลาวพัฒนาวันพุธที่ผ่านมา กลับมาปังเหมือนเดิมหลังจากแป๊ก <laughs> ออก 53 73 72 เนาะก็แนวทาง เข้าไปนะก็จะมีสูตรที่เข้าก็คือ2ไม่ใช่4 4 2 7อ่ะสองสูตรนี้เข้าไป2 7ตาราง2 7มันมีสูตร อีกสูตรที่ผมเคยลงประจำแล้ว งวดนี้ผมไม่ลงให้นะ เขาเข้า3 7ด้วยนะปกติผมจะจับสูตรนั้นมาแล้วก็จะมี2 7 3 7พอเราไม่มองปุ๊บมาปั๊บเลยสูตรนั้นบนล่างเลยถ้างั้นจะเข้า ทั้งบนทั้งล่างเลยรอบที่ผ่านมาเลขเด่นมา7ตัวเน้น2 7พอเข้าไปนะผมเน้นให้5ชุด ถ้าใคร ดูคลิปประจำก็จะรู้ว่าตัวเน้นของผมก็จะเน้นอยู่ประมาณนี้5ตัว6ตัว บางครั้งถ้ามั่นใจก็3ตัว4ตัว2 7ผมก็ ซึ่งผมก็มั่นใจว่าจะมี2มี7มี4นะ4ไม่มานะรอบที่ผ่านมา ก็พลาด3ตัวนิดเดียวนี่ตัวนี้ ถ้าเข้ามา4 7 2นี่ปังเลยนะ4ไม่มามา3แทนเนาะ7 4 2เข้ามา3 7 2เอ้ยพลาด3ตัว โอเค มาดูงวดนี้กัน งวดนี้ แนวทางก็น่าจะ ปังเหมือนเดิมสูตรนี้ได้3ตัว ให้หลักหมื่นบวก3 3บวก3จะได้เลข6บวก3แต้ม9 2มาแน่ๆ10หน่วยบนล่าง1ตัว1ตัวหรือ2ตัว6 9 2เป็นตัวเด่น เด่น6 9 2อีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ก็เดินดี5บวก5จะได้10ก็คือ0 3 6อ่ะ มี3มี6ด้วยนะ จะมาแบบไหนมี6ชน โอเค ถ้าจับมาใส่ในตารางล่ะในตารางก็จะมี2 9 6 3 0อ่ะ มีอีกสักตัวไหม ที่คิดว่าน่าจะ โผล่มา เลขอะไรดี5 6 7 7หรือ8วันศุกร์ อ่ะผมให้5ตัวนี่แหละลองจับวินดู ถ้ามีตัวอื่นมาอาจจะเป็น ล่างแต่บนผมคิดว่าน่าจะอยู่ใน2ใน ตัวนี้แหละ นะตัวที่เด่น อ่ะคิดว่าเด่นแล้วล่ะเนี่ย ถ้าจะมีแพมมา ระหว่าง7 8หรือ1เนี่ยจะเพิ่มอะไรดีตัวหนึ่ง น่าจะเป็นเลข1นะ มันน้อยไปผมเพิ่มเลข1อ่ะแต่ผมอาจจะไม่จับ1มาเป็นตัวเด่นนะ เลข1ก็คือเอาไว้จับวินชุด3ตัวได้นะ392 061ผมให้แค่นี้ เลขในตารางมีสิทธิ์มาได้ ดูจากสูตรแล้วน่าจะเป็นประมาณนี้แหละเลข1โอเค ชุด2ตัว2ตัวเจาะนะ2ตัวเจาะก็จะมีจับสูตรนี้มาใส่กันเลยเนี่ย06 09 02 36 39 26 29 03 69อ่ะอันนี้คือตัวเลขที่ผมเจาะให้นะ06 09 02 36 39 03 26 29 69 9ชุด มาดูชุด3ตัวกันก่อนชุด3ตัวก็จะมี293 926แล้วก็902อ่ะ ประมาณนี้293 926 902ไอ้มีเลข9ติดมาหมดเลยนะ ถ้าเบิ้ลนะถ้าเบิ้ล ผมฝากเลขเบิ้ลให้นะ ถ้าเบิ้ลให้จับ22กับ99ไว้ถ้าใครชอบเบิ้ลนะ คิดว่าน่าจะเป็น22กับ99 แล้วก็66อันนี้คือเบิ้ล เบิ้ลคือเน้น22กับ99ก็แล้วกันถ้าเบิ้ลนะ22กับ99รอง66โอเคนะถ้าใครชอบเลขเบิ้ลอ่ะ เลขเด่น3ตัวผมให้6 9 2เด่น อันนี้คือเลขเด่นนะ เด่นคือสูตรนี้ผมยึดสูตรนี้เป็นตัวเด่นกันแล้วกัน6 9 2ต้องมีมา1ตัวเอียงๆหรือเปล่าเดี๋ยวขอจัดหน้ากล้องอ่ะ6 9 2อ่ะ6 9 2เป็นตัวเด่น ชุด2ตัวเดี๋ยวมาดูชุด2ตัวเน้นกันก่อนนะครับ เบิ้ลก็จัดให้แล้วคือ22 99 66ประมาณนี้แหละ <laughs> อ่ะชุด2ตัวเน้น2ตัวเน้นก็จะมี39 26 29 02 26 29 39 02 2ผมจับแค่ประมาณนี้เลข1อยู่ในตารางแต่ผมไม่ให้เด่นนะ ผมจับเด่นแค่นี้แหละก็จะมีอีกชุดหนึ่งก็คือ3ชุด3 2พี่น้องไม่ได้จับ ก็คือ36อ่ะผมจับ36ให้แต่เป็นตัวเด่นนะ โอเค06เด่น5ชุดก็จะมี02 36 39 26 29ชุดรองก็จะมี06 09 03 69เป็นตัวรองลงไป 3ชุดก็จะอยู่ประมาณนี้ชอบที่สุดก็น่าจะเป็น ชุดนี้นะชุดที่ผมชอบที่สุดก็คือ293 293กับ926 293กับ926อีกชุดหนึ่งที่สวยถ้าเข้ามาแบบนี้69ก็สวยเหมือนกันอ่ะ นี่ แต่ที่เน้นให้ก็อยู่ประมาณนี้5ชุดขอให้เข้าชุดเน้นนะชุดรองก็ติดไว้กันพลาด <laughs> กันพลาดแต่เบิ้ลก็นี้ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องจับ แต่ที่ชอบจริงๆก็คือ2299ถ้าเขาเบิ้ลนะ99มีสิทธิ์เนาะมาบ่อยเหมือนกันนะ99โอเคครับก็ ฝากดูคลิปจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับงวดนี้ขอให้ปังกันทุกคนนะครับโชคดี โชคดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ